รีบไปกับแม่เร็ว ๆ ลูก แม่ ดึกขนาดนี้แล้วจะพาผมไปไหนครับ อย่าถามมาก แม่ได้ให้คนเตรียมเครื่องบินไว้แล้ว ลูกไปอยู่กับแม่ที่ต่างประเทศสักพัก คุณป้า ทำไมคุณต้องเดินทางไปต่างประเทศกะทันหันขนาดนี้ล่ะคะ คุณยังไม่ได้บอกที่มาของภาพเขียนสีน้ำมันกับฉันเลยนะคะ เธอ เว่ยเอ๋อ ทำไมเธอถึงตื่นแล้วล่ะ ยังเข้ามาจากข้างนอกอีก อันที่จริงตอนที่อยู่ในสวนหลังบ้าน เมื่อฉันพูดถึงภาพวาดนั้น ฉันเห็นการแสดงออกของป้าค่อนข้างประหม่า คุณคงจะทราบที่มาของภาพวาดนั้นนานแล้ว แต่เจตนาปกปิดฉัน จึงต้องพาหลินยุนออกจากประเทศตอนดึกดื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฉัน ฉันไม่รู้ทั้งนั้น ที่ฉันเห็นมันก็แค่ภาพวาดธรรมดา ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังเธอโดยการพาลูกฉันหนีออกจากนอกประเทศ อย่ามาเล่นลูกไม้กับฉัน ฉันไม่มีความอดทนมากนัก แม่ เว่ยเอ๋อ เธอจะทำอะไร คทาอะไรกัน ภาพวาดนั้นมีประโยชน์อะไรกับเธอ หลินยูน นายถอยไป คทาในรูปนั้นสำคัญกับฉันมาก เจอแล้ว อยู่นู่น เจออาเว่ยเอ๋อแล้ว แย่แล้ว ทหารของปีโลกปีศาจ อยู่ๆทำไมถึงหาเจอเร็วขนาดนี้ นี่มันอะไรกัน ทำไมพวกมันถึงบินอยู่ท้องฟ้า ทำไมมีปีศาจมากมายขนาดนี้ ราชินี คำสั่งหากพบเว่ยเอ๋อให้สังหารได้ทันที หลินยุน ที่นี่มันอันตราย รีบพาแม่ของนายหนีไป แล้วเธอล่ะ ปีศาจเหล่านี้บอกว่าพวกมันต้องการฆ่าเธอ เธอจะไม่เป็นไรใช่ไหม อย่ามาสนใจฉันเลย พวกนายรีบ แย่แล้ว แม่ เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ให้ตายเถอะ หลินยูน พาแม่ของนายไปซ่อนในบ้านก่อน แม่ คำถาม แม่ของหลินยูนจะตายไหม เอ ไม่ ต้องมีบางอย่างเกี่ยวกับคทา บี ใช่ คนเป็นเครื่องมือเข้ากันและจากกันได้ด้วยดี ซี หลินยูนยังไม่ได้กินอาหารกลางวันที่แม่ทำเลย แม่ก็กินมันเองซะก่อน แม่ คุณแม่ยังโอเคไหมครับ ยุน มีบางอย่างที่แม่ควรบอกลูก แม่ หยุดพูดได้แล้ว พวกเราต้องไปที่ตู้ยา ยุน ฟังแม่พูด จริงๆแล้ว ภาพวาดที่ชั้นสองของบ้านเรา ภาพสีน้ำมันนั้นคือลูกวาดมันเองตอนสี่ขวบ ภาพนั้นผมวาดหรอครับ ผ- ผมแค่สี่ขวบเองตอนนั้น ทำไมถึงได้วาดภาพนั้นได้ แม่ไม่รู้ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกเพราะลูกไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ คุณผู้หญิง หยิน นี่คือทำตามคำสั่งที่คุณสั่งค่ะ เลือกคฤหาสน์แทนคุณค่ะ ชอบไหมคะ อืม ไม่เลว แม่แม่ ที่นี่มีเด็กได้ยังไงกัน อาจจะเป็นเด็กทารกที่ถูกทอดทอดทิ้งให้ฉันขัดการก็พอแล้วค่ะ ฉันจะส่งเด็กคนนี้ไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เด็กคนนี้หน้าตาน่ารักจัง ไม่จำเป็นต้องส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ฉันคิดว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา จากนี้ฉันจะเป็นแม่ของเขา ยุน ควรจะกินข้าวได้แล้วนะลูก แม่ครับ ยุน ลูกวาดภาพเขียนสีน้ำมันที่น่าทึ่งเช่นนี้เลยเหรอ ภาพวาดเป็นคทาหรือเปล่า ใช่ครับ ผมมักฝันถึงคทานี้ ดังนั้นผมจึงวาดมันออกมา ดังนั้นฉันเป็นคนที่พบมันเองหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้นใครคือพ่อแม่ที่แท้จริงของฉัน นี่คือทับทิมที่แม่เจอตอนเราพบลูก ภาพวาดนั้นบนคทามีทับทิมเหมือนกันอยู่ ลูกไม่เคยเห็นทับทิมนี้มาก่อน แต่สามารถวาดคทาด้วยทับทิม แม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ชีวิตของลูก ไอเว่ยเอ๋อ ตายซะเถอะ ทำไงดีตอนนี้ฉันกู้พลังเวทมนต์ได้เพียงครึ่งเดียว และไม่มีทางจัดการกับปีศาจมากมายได้ขนาดนี้ หลิงยูน คำถาม หลิงยูน ทำไมถึงฝันเกี่ยวกับคทาของกษัตริย์ เอ เขาเป็นหมอดู บี เขาเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงของโลกปีศาจ ซี เขาเป็นปากกาเวทมนต์เหลียงเหรอ เพราะว่าเธอคือเซียวเซียว เซียวเซียว ในที่สุดฉันก็รู้ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกอบอุ่นเมื่อฉันเห็นเธอครั้งแรก ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกสบายใจเมื่อฉันอยู่เคียงข้างเธอ เพราะว่าฉันเป็นของเธอมาตลอด เป็นของฉัน อาเว่ยเอ๋อ เจ้าควรที่จะวางมือโดยไม่ทำอะไรซะเถอะ วิธีนี้เราสามารถรักษาชีวิตของเจ้าได้ ฉันไม่ปล่อยให้พวกแกทำร้ายเธอ หลิงยูน นายจะทำอะไร นายรีบหลบไป เซียวเซียว แต่ก่อนมีแต่เธอที่คอยปกป้องฉัน ครั้งนี้ควรเป็นฉันที่จะปกป้องเธอ แม้ว่าฉันยังคงอยู่โลกต่อด้วยความเจริญรุ่งเรือง แต่แทนที่จะต้องการเห็นแก่ตัว ฉันต้องการปกป้องเธอตลอดไป นี่คือภารกิจของฉัน อายเว่ยเอ๋อ เมื่อเธอเกิด ฉันจำได้ว่าเธอเป็นเจ้านายของฉัน ฉันตกลงไปในโลกมนุษย์ปกคลุมไปด้วยฝุ่นเป็นเวลาหลายร้อยปี จนกว่าเธอจะกลับชาติมาเกิดในโลกมนุษย์ ฉันก็กลายร่างเป็นมนุษย์เพียงเพื่อจะพบกับเธอ คทาของกษัตริย์ มันกลับกลายเป็นว่าหลิงยูนนั้นมนุษย์ในรูปแบบคทาของกษัตริย์ พวกเจ้าทุกคนต้องตาย ณ นั่นในคทากษัตริย์ วิ่งหนีไป อายเว่ยหยา บัลลังก์ของเจ้าก็ควรจบลงด้วย หลิงยูน หลิงยูน หลิงยูนอยู่ที่ไหน อะ หลับซะเถอะ หลังจากตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้เจ้าจะลืมหลิงยูนตลอดไป เฟิง ข้าพบคทาของกษัตริย์แล้ว แต่ฉันไม่มีความสุขเพราะ หลิงยูนหายไปตลอดกาล คำถาม หนานจิงเฟิง จะอิจฉาความสัมพันธ์ของเว่ยเอ๋อและหลิงยูนไหม เอ ใช่ แม้ว่าฉันจะสงบบนพื้นผิว บี ไม่ ฉันมีพฤติกรรมส่วนตัว ซี ฉันต้องการแยกบุคคลนี้ออกจากกัน เฟิง เจ้าฟื้นแล้วเหรอ ดีจังเลย เป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร ใช่แล้วเว่ยเอ๋อ เรามาอยู่ในโลกมนุษย์ได้ยังไง เรื่องมันยาว แต่พอนายฟื้นแล้ว งั้นเราออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วเราค่อยพูดขณะที่เราเดินทาง ข้าไม่คาดคิดว่าหลินยุนจะเป็นคทาของกษัตริย์ ดังนั้นเวลานี้เราจึงตกสู่โลกมนุษย์และมันเป็นเพราะพระพรในการอำพราง อืม เรารีบกลับสู่โลกปีศาจ ตอนนี้ข้ามีคทาของกษัตริย์แล้ว แม้ว่าข้าจะไม่สามารถฟื้นพลังเวทมนต์อีกครั้งของข้าได้ คุณสามารถเอาบัลลังก์กลับมาได้ ไม่รีบ ไม่รีบ มา ข้าจะพาเจ้าไปที่ที่หนึ่ง ทำไมเจ้าพาข้ามาที่นี่ นี่เป็นสถานที่ที่คนรักในโลกมนุษย์อยากมากัน มิน่าล่ะ หนานจิงเฟิงไม่รีบกลับไปยังอาณาจักรอสูรเมื่อสัมผัสกับความรู้สึกของการเป็นคู่รักในอาณาจักรของมนุษย์งั้นเหรอ ลองคิดดูมันตั้งแต่ข้ากลับไปที่อาณาจักรอสูรมีข้อพิพาทอยู่เสมอ และการกลับมาครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกครั้ง กลัวว่ามันอาจจะยากที่จะเพลิดเพลินกับความสะดวกสบายและความธรรมดาในโลกมนุษย์ ในเวลาอันสั้นเฟิงคงคิดเช่นกัน จากนั้นขอให้สนุกที่นี่นะ แปลกที่จะพูด เมื่อฉันอยู่โลกมนุษย์มันน่าตื่นเต้นมากกว่าที่สวนสนุก ทำไมวันนี้ถึงเล่นหลายเครื่องเล่นแต่ข้าไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้เจ้าไม่ได้เป็นเว่ยเอ๋อและไม่ได้เป็นเสี่ยวเสี่ยวอีกต่อไป ที่รักศูนย์ประสบการณ์เต้นของหัวใจจะเปิดที่นั่นเร็วๆนี้ ไปที่นั่นกันเถอะ โอเค มันน่าสนใจมากไปดูกัน เฮ้ย คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าแปลกใหม่ มันกลายเป็นบ้านผีสิง ที่รักฉันกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวมีฉันอยู่ โถ ฉันควรแสร้งเป็นว่านกตัวน้อยมากกว่าอีกไหม ฉันควรจะ เฟิง ว่าไง นี่น่ากลัวจัง ฉันกลัว เว่ยเอ๋อ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม เป็น ที่นี่น่ากลัวมาก ฉันกลัว ถ้างั้น ข้าจะพยุงเจ้าเดิน ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างดีเลยทีเดียว คุณผู้หญิงฉันหิวจะตายแล้ว เท้าของคุณน่าอร่อยจริงๆ กล้าสัมผัสเท้าขององค์หญิงอย่างข้า หาที่ตายหรือยังไง น่ากลัวชิบหาย ผู้หญิงคนนั้นทุกคนรีบหนีเร็ว แย่แล้วข้าไม่สามารถควบคุมได้ และยังเปิดเผยธรรมชาติของตัวเอง ขำอะไรของนาย เว่ยเอ๋อ อันที่จริงเธอไม่จำเป็นต้องแสร้งเป็นอะไรที่ไม่ถนัดก็ได้ ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นตอนนี้คือสิ่งที่ฉันชอบที่สุด อะแฮ่ม โอเค ไม่พูดถึงมันแล้ว พวกเรารีบออกไปกันดีกว่า อืม ใกล้จะมืดแล้ว เฟิง พวกเรากลับโลกปีศาจกันเถอะ เฟิง เป็นอะไรไป ไม่อยากกลับเหรอ ไม่ พวกเรากลับกันเถอะ ทำไมอยู่ดีๆ ฝนก็ตก ใช่แล้ว และดูเหมือนว่าฝนจะไม่หยุดง่ายๆ ไปพักโรงแรมใกล้ๆ เพื่อหลบฝนก่อนจะกลับไปโลกปีศาจละกัน อืม แปลกจัง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเฟิงมีเรื่องอะไรบางอย่าง เขาเหมือนจะไม่อยากกลับโลกปีศาจเร็วๆนี้ ฉันกังวลมากไปหรือเปล่า เว่ยเอ๋อ เธอคงหิวแล้วใช่ไหม มาดูว่ามีอาหารที่เธออยากจะกินไหม อืม อ้า เว่ยเอ๋อ เธอกำลังท้าทายความยับยั้งชั่งใจของฉันเหรอ งั้นนายไม่ถามว่าฉันมีความยับยั้งชั่งใจไหมเหรอ องค์หญิงหลงใหลเจ้ามานานแล้วเฟิง เว่ยเอ๋อ ฉันอยากมีเธอตลอดไป เฟิง ทั้งชีวิตของฉันเป็นของนาย เว่ยเอ๋อ เฟิง สามารถเห็นคนที่รักตอนตื่น หรือว่าความสุขก็คือเรื่องง่ายๆแบบนี้เอง เว่ยเอ๋อ ตื่นแล้วเหรอ อืม เฟิง รอฉันกลับไปที่โลกปีศาจ เอาบัลลังก์กลับคืนมา เราจะไม่แยกจากกันอีก ฉันอยากตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเจอนายทุกวัน อืม ได้ นี่คือประตูวังสุดท้ายของปราสาท มีเพียงคทาของกษัตริย์เท่านั้นที่สามารถเปิดประตูได้ เป็นที่น่าเสียดายเป็นเวลาหลายพันปี คทาไม่เคยยอมรับใครเลยนอกจากเว่ยเอ๋อ เล่าลือกันว่า วังด้านในนั้นเป็นถึงวังของผู้ปกครองโลกปีศาจ ในวินาทีที่ถือคทาของกษัตริย์และนั่งบนบัลลังก์ ก็จะได้รับพลังเวทสูงสุดและจะกลายเป็นราชาที่แท้จริงของโลกปีศาจ ราชินีทหารที่กลับมาจากโลกมนุษย์เมื่อวานนี้บอกว่าเว่ยเอ๋อเจอคทาของราชาแล้ว ถ้าอย่างนั้นบัลลังก์นี้ก็ ราชินี แย่แล้ว องค์หญิงกลับมาแล้ว และจะมารบ และได้รบมาถึงนอกประตูปราสาทแล้ว ระดมกองทัพปีศาจทั้งหมดออกไปนอกประตูปราสาททันที ครับ ถอยไป พวกเจ้าเป็นพลเมืองของอาณาจักรปีศาจ ตราบใดที่พวกเจ้าเชื่อฟังข้า ฝ่าบาทของพวกเจ้าก็จะไม่ทำร้ายพวกเจ้า น้ำเสียงเย่อหยิ่ง เว่ยเอ๋อ อย่าลืมว่าเจ้าไม่ใช่องค์หญิงอีกต่อไป แต่เป็นนักโทษในโลกปีศาจ ฮึ ไอเว่ยยา สถานะนักโทษของข้า ไม่ใช่ว่าถูกคนอย่างเจ้าใช้กู่ซูจนทำให้ข้าเป็นแบบนี้หรือ ตอนนั้นเจ้าใช้กู่ซูเพื่อควบคุมข้า เพื่อฆ่าหลี่ซื่อเทียน พูดโดยละเอียดใครคือคนนักโทษของอาณาจักรปีศาจกันแน่ ราชินีเรียนรู้เทคนิคกูซูนั่นไม่ใช่เวทมนต์ต้องห้ามของพวกปีศาจหรอ ราชินีควบคุมให้ฆ่านายพลจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้ราชินีคงไม่ทำเรื่องนี้แน่ อายเว่ยเอ๋อ อย่าพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ทำให้คนสับสน ทหารรีบมาจับอาชญากรอายเว่ยเอ๋อเดี๋ยวนี้ ขอรับ ต่อหน้าคาถาของกษัตริย์ใครกล้าจับข้า เป็นคาถาของกษัตริย์ ผู้ที่ครอบครองคาถาของกษัตริย์คือราชาที่แท้จริงของพวกเรา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ตอนที่องค์หญิงกำเนิดมาก็ได้รับการยอมรับจากคาถาของกษัตริย์ ถ้าตอนนั้นเธอทำคาถาหายไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เธออาจจะได้สืบทอดบัลลังก์แล้ว <laughs> คาถาของกษัตริย์ เว่ยเอ๋อ เจ้าได้ของปลอมมาจากไหน และยังแอบอ้างคาถาของกษัตริย์ ของปลอมของจริง ของปลอมเจ้าอยากจะลองไหมล่ะ อายเว่ยเอ๋อ ข้าไม่สามารถไว้หน้าเจ้าได้ เจ้าเป็นน้องสาวข้า แต่ถ้าเจ้าไม่เห็นข้า งั้นข้าก็จะไม่เกรงใจ คำถามหนานจิงเฟิงทำไมต้องขโมยคาถา เอ หึ ผู้ชาย บี เขาชอบควบคุมเด็กผู้หญิงไว้ในกำมือ รับรองโดยหนานจิงเฟิงพระเจ้าแห่งมรสุม ซี อาจจะมีคนบังคับเขา